ในวันที่เอาแครอทเนี่ยมาหั่นในบ้านนะคะ เพื่อจะเตรียมหุงข้าวให้น้องหมาให้น้องแมว ผู้กองจะชอบใส่แครอทนะคะ ก็เห็นพ่อหนุ่มทองหยอดเนี่ยมามีปัญหากับแครอทนะคะ ก็ดูน่ารักน่ารักดีนะคะ แล้วสำหรับคลิปเมื่อวานนี้ถ้าท่านใดยังไม่ได้ดูนะคะ เป็นคลิปของ แม่แคมป์ที่อยู่ๆเนี่ยก็หายออกจากหน้าบ้านผู้กองไป2สัปดาห์แล้วนะคะ วันนี้ก็พยายามที่จะตามหาต่อนะคะ ก็ยัง พยายามจะหาทุกวิถีทางนะคะ ที่จะให้รู้ว่าแม่แคมป์เนี่ยหายไปที่ไหนแล้วก็อยู่ยังไงนะคะ ก็รู้สึกเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าเลี้ยงกันมาแล้วก็ดูแลกันมาตั้งแต่เราเห็นเขาวันแรกๆเนี่ยร่างกายทรุดโทรมขนร่วงนะคะ แล้วพอเราเลี้ยงทำหมันจนอ้วนจนน่ารักแล้วเนี่ยนะคะ ก็หายไปหวังว่าคงจะมีคนที่ รู้จักเขาแล้วก็อาจจะพาเขาไปเลี้ยงดูนะคะ แล้วก็พยายามจะตามหาให้ได้ว่าเป็นใครยังไงนะคะ เวลาช่วงตอนเย็นๆอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากที่ทำงานบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาน้องหมาเข้ากรงนอนแล้ว ก็จะเป็นเวลาอาหารเย็นของผู้กองแบบนี้ วันนี้จะเป็น ส้มตำข้าวโพดนะคะ กับข้าวเหนียว1ห่อนะคะ ตัวนี้น้องมะละกอนะคะ ก็จะมีน้องๆเนี่ยมารายล้อมรอบๆตัวผู้กองนะคะ นี่คือเจ้าประจำคือแม่เต็มถัง แล้วก็น้องก้านมะยมเนี่ยไม่สนใจอาหาร แต่ว่าเป็นที่นอนประจำเขาชอบอยู่ตรงบริเวณหน้าทีวีนู่นนะคะ คือเจ้าประจำเริ่มมาแล้วก็คือพ่อปลาดุกนะคะ แล้วก็จะมีแม่สายแก้วน้องลูกดาวเนี่ยมาบ้าง เวลาที่มีอาหารกลิ่นหอมๆแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาเหมือน อาจจะไม่เคยได้กลิ่นได้กินอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากจะชิมไปหมด แม่เต็มถังเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างกลัวผู้กองไม่ค่อยเข้าใกล้ ผู้กองก็เลยใช้วิธีอย่างเงี้ยนะคะ เอาอาหารเนี่ยค่อยๆหย่อนให้บ้างชิมนิดๆหน่อยๆขนมอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งจริงๆแล้วในข้อเท็จจริงเนี่ยอาหารของคนเนี่ยไม่ควรให้แมวกินนะคะ ตัวนี้แม่สายแก้วนะคะ เมื่อกี้พ่อปลาดุกนะคะ ก็จะให้กินนิดๆหน่อยๆเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์กันนะคะ ก็ทำแล้วได้เห็นผลชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ดีขึ้นน้องๆเขาก็จะเข้าใกล้เรามากขึ้นนะคะ และผู้กองขอเล่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะ ก็ มี เรียกว่าผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เรียกว่าบุกมาหาผู้กองที่ทำงานเลยนะคะ แล้วก็จะเอาแมวมาให้ผู้กองเนี่ย8ตัว แต่ว่าไม่ได้ขนเอาแมวมาด้วยนะคะ ก็ขออย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเลยนะคะ เพราะว่าการมาที่ทำงานเนี่ยมาได้ถ้าท่านใดอยากจะช่วยร่วมบริจาคอาหารสำหรับน้องหมาจรน้องแมวจรแล้วไม่อยากเสียค่าขนส่งแล้ววันนั้นอาจจะมาเที่ยวอยุธยานะคะ ก็สามารถแวะมาฝากมาให้ผู้กองที่ทำงานได้ แต่มาแบบนี้ผู้กองไม่ชอบนะคะ บอกตรงๆเลย แล้วก็พยายามจะพูดจะประกาศอยู่หลายรอบมากๆแล้ว ว่าผู้กองเนี่ยไม่รับแมวเพิ่มแล้วนะคะ
อ่ะดุเอาไหมอ่ะ ไอ้ยะเดี๋ยวแม่ปั้นให้ ไม่ต้องเลยสบายไม่เอา
โชคดีที่เมื่อวานเนี่ยนะคะพอดีผู้กองเนี่ยออกไปทำงานข้างนอกแล้วก็ยังเข้ามาไม่ถึงที่ทำงานนะคะก็ มีตำรวจที่ทำงานเนี่ยนะคะก็พูดคุยไปแล้วแล้วก็ปฏิเสธไปว่า เราไม่ได้รับนะคะแล้วก็ไม่ต้องมากันถึงที่ทำงานแบบนี้นะคะต้องมีความเกรงใจกันบ้างนิดนึงมาดีๆเนี่ยไม่ว่านะคะแต่มาแล้วเอาภาระมาให้แบบนี้นะคะไม่ชอบเลยนะคะแล้วก็ผู้กองเนี่ยพยายามจะพูดจะบอกอยู่เสมอว่าอย่า ผู้กองเนี่ยไม่รับแมวไม่รับภาระอะไรเพิ่มแล้วก็เท่าที่เห็นถ้าท่านใดติดตามผู้กองอยู่จะทราบดีว่าตอนนี้76ตัวเนี่ยผู้กองดูแลอยู่ค่อนข้างสาหัสทีเดียวนะคะตัวนี้น้องเดอะมูนนะคะปกติเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นน้องเดอะมูนเนี่ยออกมานอนเปิดเผยแบบนี้มากนักนะคะ จะค่อนข้างจะแอบซ่อนเก็บตัวนะคะแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยก็ออกมานอนให้เห็นแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะก็ขอพูดต่อนะคะในฐานะที่ผู้กองเป็นตำรวจเนี่ยปกติเนี่ยผู้กองไม่เคยพูดไม่เคยเตือนภัยอะไรเลยนะคะแต่วันนี้ขอพูดบ้างเพราะว่าจากเหตุการณ์ที่ มีคนพยายามโทรติดต่อผู้กองหรือว่ากระทั่งบุกมาถึงที่ทำงานเนี่ยเพื่อจะเอาแมวมายัดเยียดให้ผู้กองเนี่ยจริงๆผู้กองเจอเหตุการณ์แบบนี้เยอะมากนะคะบางคนเนี่ยจะเอาแมวมาให้และพร้อมกับเงินก้อนหนึ่งด้วยก้อนใหญ่ด้วยนะคะซึ่งตัวผู้กองเองเนี่ยก็พยายามประกาศแล้วว่า ผู้กองเนี่ยซื้อไม่ได้ด้วยเงินนะคะแล้วก็ถ้าผู้กองอยากช่วยช่วยเองไม่ต้องเอาเงินมาฟาดหัวหรือว่าเอาเงินมาแลกนะคะกับให้ช่วยเลี้ยงแมว1ตัว3ตัวแล้วก็เอาเงินก้อนนี้ไปเท่านั้นเท่านี้นะคะก้อนใหญ่ด้วยนะแล้วก็ขอเตือนภัยนะคะ มีบางช่องที่ทำแบบนี้รับแมวมาพร้อมกับเงินก้อนใหญ่หลักแสนเลยนะคะเงินก้อนใหญ่1ก้อนแล้วก็รับแมวมา เท่านั้นเท่านี้นะคะแล้วก็พอรับแมวมาเสร็จเนี่ยยังมาขอรับบริจาคค่าวัคซีนค่าทำหมันค่าโน่นค่านี่อีกนะคะแบบนี้เข้าข่ายต้มตุ๋นหลอกลวงประชาชนนะคะแล้วก็ เป็นช่องที่ถ้าผู้กองพูดชื่อไปเนี่ยจะรู้จักกันเลยทีเดียวนะคะก็ระมัดระวังด้วยนะคะจะโอนเงินให้ใครเนี่ยตรวจสอบให้ดีซะก่อนนะคะจะช่วยเหลือใครก็แล้วแต่นะคะบางทีเนี่ยมุมที่เราเห็นเขาเนี่ยเขาอาจจะดูดีนะคะแต่ถ้าลึกซึ้งลงไปแล้วเนี่ยนะคะผู้กองมีหลักฐานทุกอย่างถึงกล้าพูดก็ไม่อยากให้ผู้ติดตามผู้กองนะคะโดนหลอกนะคะก็ช่วยเช็คกันก่อนนะคะแต่ละช่องเนี่ยมีความจริงใจในการช่วยเหลือสัตว์จรจริงหรือไม่นะคะไม่ใช่เรียกแต่รับแต่เงินบริจาคอย่างเดียวเห็นว่าได้ง่ายนะคะก็เลยขออยู่นั่นแหละเป็นอาหารที่พี่น้องส่งมานะคะ
เป็นอาหารเปียก นะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอาหารเปียกยี่ห้อเนโกะเช่นเดียวกันนะคะ4โหล นะคะแล้วก็สุดท้ายเป็นอาหารเปียกยี่ห้อพามี่นะคะแล้วก็มีจดหมายมาด้วยสวัสดีค่ะผู้กองแขกได้ดูคลิปของผู้กองกับน้องๆแมวจรระยะหนึ่งแล้วเลยส่งอาหารเปียกมาให้น้องแมวอาจจะไม่มากมายแต่อยากมีส่วนร่วมช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆขอให้น้องๆกินกันให้อร่อยนะคะขอบคุณมากนะคะ
นี่ก็เป็นอาหารส่วนหนึ่งนะคะที่ส่งมาสนับสนุน
น้องแมวในบ้านผู้กองนะคะแล้วก็จะมีน้องหมาอาหารสำหรับน้องหมาอีกส่วนหนึ่งที่ส่งมานะคะก็จะค่อยๆทยอยเอามาให้ดูกันนะคะนี่ก็จะเห็นว่าอาหารที่ส่งมาเนี่ยเป็นอาหารสำหรับแมวป่วยน้องแมวอย่างน้องชบาแก้วซึ่งเพิ่งทำหมันแล้วก็เพิ่งฟื้นตัวดีก็ได้กินด้วยน้องฟ้าหลังฝนที่มีอาการปากเจ็บแม่สายรุ้งที่มีอาการปากเจ็บน้องหมูสามชั้นที่มีอาการปากเจ็บนะคะก็ได้กินอาหารสำหรับแมวป่วยแล้วก็อาหารเปียกบางทีต้องสลับกันระหว่างอาหารแมวป่วยกับอาหารเปียกนะคะเพราะว่าอาหารแมวป่วยเนี่ยให้กินทุกวันเขาก็จะค่อนข้างเบื่อก็จะสลับกับอาหารเปียกแบบซองนะคะเพราะฉะนั้นอาหารที่พี่น้องส่งมาเนี่ยน้องๆได้กินได้ใช้นะคะตัวนี้น้องฟ้าหลังฝนนะคะในขณะที่มีอาการปากเจ็บเนี่ยแต่เราก็ปากเจ็บมานานหลายเดือนมากนะคะแต่ว่าโชคดีที่เขาเนี่ยยังกินอาหารได้อยู่นะคะก็พอ
ตัว
ผู้กองจะเอามากักตัวไว้ในห้องแมวป่วยนะคะกินอิ่มก็ปล่อยออกไปนะคะก็จะมีบางส่วนที่นั่งออยู่หน้าห้องเพราะว่าอยากกินด้วยนะคะแต่ว่าก็จำกัดให้เฉพาะแมวที่ป่วยเท่านั้นนี่คือน้องปาร์ตี้นะคะในขณะที่กำลังหลับสบายอยู่นะคะก็ในส่วนของน้องชบาแก้วเนี่ยไปทำหมันมาแล้วก็ตัดไหมเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แผลแห้งดีนะคะแล้วก็ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะไม่ต้องเป็นห่วงก็จะเห็นว่าน้องกินอาหารเมื่อกี้กินอาหารสำหรับแมวที่ป่วยได้ดีทีเดียวนะคะแล้วก็ยังกลับมาซนได้เหมือนเดิมส่วนน้องก้านกล้วยนะคะมีบางคอมเมนต์บอกว่าน้องก้านกล้วยท้องหรือเปล่านะคะก็มีแฟนคลับท่านหนึ่งเข้ามาช่วยผู้กองตอบแทนให้ว่าน้องก้านกล้วยเป็นน้องแมวเพศผู้นะคะไม่ได้ท้องไม่ได้ตั้งท้องแต่อย่างใดส่วนตัวที่นอนกลมอยู่นี่คือน้องบัวลอยนะคะน้องบัวลอยก็
แล้ว
ที่เป็นแผลหัวแตกเนื่องจากทะเลาะกันเองตีกันเองนะคะแล้วก็มีแผลเป็นหนองอยู่ 2-3 รูนะคะตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วแล้วก็อีกไม่นานน่าจะกลับมาแต่งตัวสวยๆหล่อๆให้ดูกันได้แล้วนะคะแล้วส่วนน้องมะละกอนะคะก็ต้องเสียใจด้วยนะคะลุงถ่อเนี่ยเจ้าของเดิมของน้องมะละกอกับน้องหมานะคะในบ้านของลุงถ่อนะซึ่งเดิมมี13ตัวก็มีคนใจดีที่ มีน้องคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยดูแลน้องหมาของลุงถ่อแต่ว่าไม่มีกำลังที่จะซื้ออาหารแล้วติดต่อขอความช่วยเหลือผู้กองมาแล้วผู้กองก็ได้เอาอาหารที่คุณแหม่มรองประธานกรรมการบริษัท The World Class Innovation ที่ส่งมาให้ผู้กองที่บ้านน่ะแบ่งไปช่วยเหลือที่บ้านลุงถ่อ7กระสอบนะวันนั้นนะคะซึ่งผู้กองก็ได้โทรเช็คแล้วบอกว่าอาหารยังเพิ่งหมดไป3กระสอบนะคะแต่ว่าลุงถ่อเนี่ยจากไปแล้วด้วยอาการโรคมะเร็งตับนะคะแล้วก็อาการแทรกซ้อนของโรคอื่นๆด้วยนะคะแล้วก่อนจากไปเนี่ยผู้กองก็สงสารลุงถ่อมากลุงถ่อบอกว่าฝากมาบอกว่าขอบคุณผู้กองนะคะที่ผู้กองไปช่วยเหลือน้องหมาแล้วก็ช่วยรับน้องมะละกอมาเลี้ยงดูนะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของลุงถ่อแล้วก็ขอให้ลุงถ่อไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะแล้วก็ผู้กองเองก็ยังไม่ทราบว่าจะทำยังไงกับน้องหมาที่เหลือน้องหมาที่เหลือที่เช็คแล้วตอนนี้ น้องคนที่ช่วยดูแลอยู่ตอนนี้บอกว่าเหลือน้องหมาเนี่ย7ตัวซึ่งเมื่อวานเนี้ยผู้กองโทรไปกระตุ้นคุณหมอเรื่องเข้าไป รักษาเรื่อง อาการขี้เรื้อนของน้องหมาในบ้านลุงถอนะคะ แล้วคุณหมอเนี่ยก็ จัดยากินมาให้ บางตัวเนี่ยจะต้องเข้าไปใช้ยาฉีดเพื่อจะ บางตัวเป็นเยอะๆเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ยาฉีดเพื่อให้หายเร็วนะคะ ในส่วนอาหารที่จะส่งต่อรอบต่อๆไปเนี่ยผู้กองขอความสมัครใจผู้ติดตามแฟนคลับแถวจังหวัดลพบุรีพอมีบ้างไหมคะ ก็ลองติดต่อผู้กองมาแล้วก็หรือว่าจะเข้าไปที่บ้านลุงถอเอาอาหารไปส่งให้โดยตรงเลยก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกทรายแมวหรืออาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะ หรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ